ถ้าในจุดที่น่ากลัวที่สุดท่ามกลางความทุกข์ยากที่สุด พระเจ้ายังสามารถสำแดงพระสิริและความยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ ไม่มีอะไรครับที่เราต้องกลัวและไม่มั่นใจว่าพระเจ้ายังทำงานของพระองค์หรือเปล่าท่ามกลางความยากลำบาก
CGN Thai.
สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life ผมมหาพร ชูเกียรติวงศ์กุล วันนี้เราจะมาดูพระคำมาระโกบทที่ 9 ข้อที่ 2 ถึง 13 ด้วยกัน
มาระโกบทที่ 9 ข้อ 2 ถึง 13
6 วันต่อมา พระเยซูทรงพาเปโตร ยากอบ และยอห์นขึ้นภูเขาสูงตามลำพัง แล้วพระกายของพระองค์ก็เปลี่ยนไปต่อหน้าพวกเขา และฉลองพระองค์ก็ขาวเป็นมันระยับ จนไม่มีช่างฟอกผ้าคนใดในโลก จะฟอกให้ขาวอย่างนั้นได้ แล้วเอลียากับโมเสสก็ปรากฏแก่สาวกเหล่านั้นกำลังสนทนากับพระเยซู เปโตรทูลพระเยซูว่า พระอาจารย์ ดีจริงๆที่เราได้มาอยู่ที่นี่ ให้เราทำเพิงขึ้น3หลัง สำหรับพระองค์หลังหนึ่ง สำหรับโมเสสหลังหนึ่ง และสำหรับเอลียาหลังหนึ่ง เปโตรไม่รู้ว่าจะพูดอะไร เพราะพวกเขากำลังตกใจกลัว แล้วก็มีเมฆมาปกคลุมพวกเขาไว้ และมีพระสุรเสียงดังออกมาจากเมฆนั้นว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา จงเชื่อฟังท่านเถิด ทันใดนั้น เมื่อพวกสาวกมองดูรอบๆก็ไม่เห็นใคร เห็นแต่พระเยซูทรงอยู่กับพวกเขา เมื่อลงมาจากภูเขา พระองค์ตรัสสั่งพวกสาวก ไม่ให้นำสิ่งที่เห็นนั้นไปบอกกับคนอื่น จนกว่าบุตรมนุษย์จะเป็นขึ้นจากตาย ดังนั้นพวกสาวกจึงเก็บงำเรื่องนี้ไว้ แต่ก็ถามกันว่า การเป็นขึ้นมาจากตายมีความหมายอย่างไร พวกเขาจึงทูลถามพระองค์ว่า ทำไมพวกธรรมาจารย์ถึงกล่าวว่า เอลียาจะต้องมาก่อน พระองค์ตรัสตอบพวกเขาว่า เอลียาจะต้องมาก่อนแน่นอน เพื่อทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนสู่สภาพเดิม แต่ทำไมยังมีถ้อยคำเขียนเกี่ยวกับบุตรมนุษย์ว่า พระองค์จะต้องทรงทนทุกขเวทนาหลายประการ และทรงถูกทอดทิ้ง แต่เราบอกพวกท่านว่า เอลียานั้นได้มาแล้ว และพวกเขาทำต่อท่านทุกอย่างตามใจชอบ ซึ่งก็เป็นไปตามถ้อยคำที่เขียนไว้เกี่ยวกับท่าน
หลังจากที่พระเยซูได้สอนฝูงชนและสาวกของพระองค์ พระองค์ก็แยกตัวของพระองค์ ออกมากับสาวกวงในนั่นก็คือเปโตรยากอบและยอห์น พระองค์ก็พาเขาขึ้นไปบนภูเขา ที่นั่นพระกายของพระองค์เปลี่ยนไป ทั้งสามก็ปรากฏ นะอยู่ดีก็มีโมเสสและเอลียาปรากฏขึ้นมาในผ้าขาวแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน สาวกทั้งสามคนเปโตรยากอบและยอห์นเนี่ยเห็นก็ตกใจนะก็สร้างเพิงให้กับทั้งสามท่าน การสร้างเพิงของเปโตรเนี่ยสำแดงให้เขาเห็นว่าเขาอยากให้ทั้งสามคนเนี่ยมีที่ที่ดีเมื่อเขาเดินลงมาจากภูเขา นะเขาไม่เข้าใจว่าโมเสสกับเอลียาเนี่ยเขาไม่ได้เป็นขึ้นจากตายนะ เขาคงนึกว่านี่แหละคือพระสัญญาของพระเจ้าที่กำลังเป็นจริงแล้วในตอนนี้ ในเรื่องของการฟื้นคืนบุคคลต่างๆในอดีต แต่มีเสียงจากท้องฟ้ากลับมาบอกเขาว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา จงเชื่อฟังท่านเถิด ทันใดนั้นเสียงจากสวรรค์ก็พูดกับเปโตรถึงตัวตนที่แท้จริงของพระเยซู ไม่มีใครที่เขาต้องตื่นเต้นที่จะเห็นเท่ากับที่เขาเห็นพระเยซู เพราะนี่คือผู้ที่ผู้เผยพระวจนะของอิสราเอลตั้งแต่อดีตได้พยากรณ์ไว้ คนนี้แหละต่างหากนะที่จะเป็นกษัตริย์ที่จะฟื้นฟูแผ่นดินของพระเจ้าไม่ใช่โมเสสไม่ใช่เอลียา แล้วทั้งหมดก็หายไปเหลือแต่พระเยซู และพระเยซูก็ได้สั่งสาวกทั้ง3คนบอกว่าอย่าบอกใครจนกว่าบุตรมนุษย์จะเป็นขึ้นจากตาย พี่น้องครับถ้าเรานึกภาพตามมันคงเป็นเหตุการณ์ที่น่าตกใจไม่น้อยสำหรับสาวกทั้ง3คน โดยเฉพาะเปโตร ความคาดหวังของเขาต่อผู้ที่พระเจ้าทรงสัญญาที่จะมาช่วยอิสราเอลเนี่ย ต้องเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่และเต็มไปด้วยพระสิริของพระเจ้า การจำแลงกายของพระเยซูครั้งนี้เป็นการสำแดงตัวตนอย่างชัดเจนว่าพระองค์ทรงเป็นบุตรมนุษย์ ซึ่งเป็นคำพยากรณ์ตั้งแต่ในพระคัมภีร์เดิมที่พูดว่าบุตรมนุษย์จะเป็นผู้ที่พระเจ้าตั้งไว้ให้เป็นพระผู้ช่วยให้รอดตามคำพยากรณ์ต่างๆโดยเฉพาะในพระธรรมดาเนียลบทที่7พระสิริของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ปกติเรามองว่าเป็นความยิ่งใหญ่ใช่ไหมฮะ และสมเกียรติเมื่อใดก็ตามที่เรานึกถึงหรือว่าพูดถึงหรือลองจินตนาการดูถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเนี่ย เรามักจะลองจินตนาการ สถานที่อย่างเช่นสวรรค์ใช่ไหมฮะที่ที่สวยงาม มีความสง่าโอ่อ่า แต่พระเจ้าก็เป็นผู้ประทับอยู่ที่นั่นอย่างสมเกียรติของพระองค์ แต่เมื่อพระเยซูได้ยินคำถามของเปโตร พระองค์ก็รีบปรับความเข้าใจของเขาทันทีว่าสิ่งที่สำคัญยังไม่เกิดขึ้น คือการทนทุกข์เวทนาทั้งหลายของบุตรมนุษย์จะต้องเกิดขึ้น คำพยากรณ์ทั้งหมดถึงจะสมบูรณ์ พระสิริและความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเนี่ย ไม่ได้มีเฉพาะ ในความมีสง่าราศีของพระเจ้าในเกียรติยศของพระองค์เท่านั้นแต่อยู่ในการทุกข์ทรมานของพระบุตรของพระองค์ด้วย นี่คือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านี่คือราศีของพระองค์นี่คือสิ่งที่พระเยซูกำลังอธิบายและสอนกับสาวกให้เข้าใจว่าพระองค์เป็นใคร ว่าพระองค์มาเพื่อทำอะไร ซึ่งเราก็รู้หลังจากนี้ว่าเปโตรก็ยังไม่เข้าใจสักทีเดียวว่าพระเยซูหมายความว่าอะไร การที่บุตรมนุษย์จะต้องทนทุกข์ทรมานและเป็นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง การทนทุกข์ทรมานของพระเยซูพี่น้องครับคือแผนการแห่งความรอดผ่านไม้กางเขน นี่คือน้ำพระทัยของพระบิดา คือการเติมเต็มทุกคำพยากรณ์ในอดีตซึ่งเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความคาดหวังของเปโตรอย่างสิ้นเชิง เราเองก็เช่นกันครับหลายครั้งเราคิดว่าการทนทุกข์เนี่ย เป็นเครื่องหมายแห่งการทอดทิ้ง เราคิดว่าความยากลำบากเป็นสิ่งที่บอกเราว่าพระเจ้าต้องไม่พอใจ อะไรสักอย่างในเราแน่ๆ แต่ผ่านพระธรรมตอนนี้เราเห็นว่าพระเยซูคริสต์เสด็จมาเพื่อทนทุกข์และเพื่อถูกทอดทิ้ง พระองค์ทำอย่างนี้เพื่อเราจะไม่ต้องถูกทอดทิ้งและไม่ต้องทนทุกข์เพราะความบาปของเราและได้กลับคืนดีกับพระเจ้า เปโตรเข้าใจผิดว่าทางเดียวที่พระเจ้าจะสำแดงพระสิริของพระองค์คือผ่านความยิ่งใหญ่ สมเกียรติมีศักดิ์ศรีแต่พระเยซูบอกกับเขาว่า พระสิริทั้งสิ้นของพระองค์อยู่บนไม้กางเขนผ่านการเสียสละของพระองค์ เพราะครับนั้นเราในฐานะผู้เชื่อ สิ่งที่เราควรทำคือทำอย่างที่เสียงจากสวรรค์ที่ได้บอกเปโตรว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเราจงเชื่อฟังท่านเถิด ไม่ว่าพระเจ้าจะพาชีวิตของเราให้สูงขึ้นหรือต่ำลง ในทุกแห่งเราสามารถพบกับพระสิริและความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้ ฉะนั้นในส่วนของเราเนี่ยให้เราเชื่อฟังและเดินตามพระองค์ แต่สำหรับพี่น้องที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้า พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้มนุษย์ทุกคนที่จะได้รับนั่นก็คือความรอด การเสด็จลงมาของพระเยซูคริสต์เพื่อมนุษย์ทุกคนคือการสำแดงการเสียสละและความรักของพระเจ้าที่พระองค์มีต่อมนุษย์คนบาปอย่างเราทุกคนไม่มีมนุษย์คนไหนปราศจากความบาปสิ่งนี้ถ้าเราไม่โกหกตัวเองผมเชื่อว่าเราทุกคนสามารถที่จะเห็นด้วยตรงกันว่าเราทุกคนนั้นมีความบาปทั้งคุณและผม เราต่างต้องการพระเจ้าหรือผู้ดึงที่จะเข้ามาช่วยชีวิตของเรา มอบบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่สามารถมอบให้กับตัวเองนั่นก็คือการเอาชนะความบาปและโทษของมัน พระเยซูคริสต์เสด็จมาในโลกเนี่ยเพื่อที่จะนำเสนอของขวัญชิ้นนี้เสนอพระคุณของพระเจ้าให้กับเราทั้งหลาย ถ้าท่านสนใจถ้าท่านยินดีที่จะเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ความรอดเป็นของท่านความรอดพร้อมจะเข้ามาอยู่สู่ชีวิตของท่านและครอบครัวทันทีเมื่อท่านเปิดใจต้อนรับพระเยซูให้เรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ปรารถนาที่จะรู้จักกับพระองค์ข้าพระองค์มีความต้องการที่อยากจะ ได้รับความรอด ข้าพระองค์ตระหนักว่าข้าพระองค์เป็นคนบาป และข้าพระองค์ไม่สามารถช่วยตัวเองให้พ้นจากอำนาจของความบาปได้ กรรมต่างๆที่ข้าพระองค์ต้องชดใช้ข้าพระองค์ไม่สามารถที่จะชดใช้มันด้วยกำลังของข้าพระองค์เอง ในวันนี้ข้าพระองค์ขอต้อนรับพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ที่ได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อความบาปของข้า นั้นข้าพเจ้าขอต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระเจ้าในหัวใจของข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงนำชีวิตของข้าพระองค์ต่อไปที่จะรู้จัก เข้าใจและเติบโตในความเชื่ออย่างมั่นคง ขอฝากชีวิตนี้ไว้กับพระองค์ด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ถ้าพี่น้องชอบคลิปต่างๆจาก CGN ไทยอยากเชิญชวนทุกคนนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามทาง YouTube และ Facebook ของ CGN ไทยและสามารถแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันพระพรนะครับทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ